สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นจ้ายังเปิดทำการคือเก่าจ้าพี่น้องเปิดทำการทุกมื้อทุกมื้อบ่มีวันหยุดจ้า ลูกค้าท่านใดที่ตอนนี้กำลังมองหารถแทรกเตอร์ไปใช้งานอยู่ในสภาพเกรด A ในสภาพพอใช้หรือว่าในสภาพตามงบประมาณที่เฮามีจ้าเชิญเข้ามาเลือกหาเลือกชมได้เลยจ้าอยู่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นจ้าพี่น้องห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้าในสภาพนางฟ้ามีให้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทจ้าห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที จ้าให้ดาวน์เริ่มต้นได้เลยต่ำๆที่ สามหมื่น บาทค่ะ รถที่ขนาดแรงหน่อยลงมาจ้าเป็น แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้าหรือว่า สามสิบสอง แรงม้าจ้าพี่น้อง มีให้ดาวน์เริ่มต้นได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทจ้าหรือว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งจ้าพี่น้องรถแทรกเตอร์ยันมาจ้าสีแดงช้ำๆกระทะหล่อสีทองจ้ามีให้เลือกคือกันเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นห้าสิบเอ็ดแรงม้าหรือว่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ จ้าตัวนี้ราคาเริ่มที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจ้าหรือว่าลูกค้าที่สนใจเป็นรถแทรกเตอร์สีฟ้าเข้มจ้าอิสกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่จ้าหรือว่าอิสกิ เอ็น ที ห้าสี่สองจ้าสัญชาติญี่ปุ่นจ้าก็มีให้เลือกคือกันจ้าพี่น้อง หรือว่าลูกค้าสิมักเป็นรูปทรงสูงโปร่งกระทัดรัดจ้าพี่น้องมี เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู สี่เก้าจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดก็มีให้ดาวได้คือกันจ้า ส่วนที่จอดอยู่แถวที่สองตรงกลางลานจอดรถลานแทรกเตอร์ฟาร์มจ้าพี่น้องกสิมีเป็นรถรุ่นเก่าจ้ารถหัวเหลี่ยมจ้าพี่น้อง เอ็ม ห้าพันจ้า สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจ้าสี่สิบห้าแรงจ้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามสิบสี่แรงมาจ้า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจ้า สามสิบหกแรงมา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทจ้า หรือว่าสิมักเป็นรถ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี รุ่นยอดนิยมก็มีคือกันจ้าพี่น้อง แถวหลังสุดก็สิเป็นรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่จ้าขนาดใหญ่จ้าขนาดรุ่น M หรือว่าร้อยสิบแปดแรงม้าก็มีจ้าของจอห์นเดียร์จ้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตามสภาพจ้าร้อยสิบแปดแรงม้าจอห์นเดียร์จ้าพี่น้อง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทจ้าหรือว่าสิเป็นจอห์นเดียร์หกห้าหนึ่งศูนย์จ้า สามแสนห้าหมื่น บาทจ้า เพราะว่าลูกค้าที่สนใจเป็นรถรุ่นใดจ้าเป็นเงินสดหรือว่าเงินผ่อนจ้าทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลากหลายคือกันจ้ารถเกี่ยวรถไถหรือว่ารถดำนาจ้าพี่น้องที่ร้านของเฮาก็มีให้เลือกหลากหลายจ้าสนใจโทรสอบถามได้เลย ศูนย์เก้าสี่ สองหกสี่ ศูนย์เจ็ดเก้าแปดจ้า ศูนย์แปดห้า แปดห้าสอง เก้าห้าหนึ่งห้า ศูนย์หกห้า สองแปดสอง หนึ่งหกแปดแปดจ้า ศูนย์หกสอง แปดหกสอง สองหนึ่งเจ็ดห้าจ้า